วิชาการนิทรรศน์ 55 ทำพิธีเปิดและชมการแสดงผลงานของนักเรียนในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ไม่รู้อะ เดี๋ยวเราซูม
ท่านรองผู้อำนวยการ คณาจารย์ และลูกๆศึกษานารีที่รักทุกคน ครูรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี และพิธีเปิดสัปดาห์วิชาการในวันนี้ และรู้สึกดีใจที่เราได้แสดงความกตัญญู
ถือว่าเราจะไปยิงไปที่โรงเรียน
รำลึกนึกถึง
แต่ว่ามุมเนี้ยน่าจะเห็นนะเพราะว่า
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถ้ามุมเนี้ยเราจะเห็นผอกดด้วยไง
พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย การเรียนการสอนหรือการดำเนินงานในชีวิตประจำวัน เราใช้หลักวิทยาศาสตร์โดยเราไม่รู้ตัว เรามีเหตุ เรามีผล อย่างลูกมาเรียนหนังสือ ลูกก็มีเหตุที่ต้องอยากเรียน อยากมีวิชาความรู้ ผลก็คือลูกจะมีวิชาความรู้ ครูเอง ครูเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการบริหารจัดการในโรงเรียน ด้วยเหตุ ด้วยผล วันนี้ทราบว่าเป็นสัปดาห์วิชาการโดยบูรณาการ 3 กลุ่มสาระ ทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการงานอาชีพ แต่งานนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายๆกลุ่มสาระด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นสังคม หรือกลุ่มสาระอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึง ขอขอบคุณในหลายกลุ่มสาระที่ร่วมกันสารงานชิ้นนี้ให้สำเร็จ ขอบคุณฝ่ายอาคารสถานที่ ขอบคุณฝ่ายบริหารบุคคล บริหารงบประมาณ บริหารทั่วไปที่ช่วยให้งานวันนี้ได้จัดขึ้น และทราบว่ามีเวลาจัดงาน 2 วัน ก็ขอให้งานนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดสัปดาห์วิชาการของศึกษานารีในปี 55 นี้ค่ะ
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับคณะท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะคุณครูนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ ได้ร่วมนะครับ ทำพิธีเปิด
ยังไม่ได้หมดเลย ยังไม่ได้หมดเลย วิ่งให้ทันก็แล้วกันนะ ไอ้วงโยระวังหน่อย
สำหรับนวัตกรรมการเปิดงานใน งานวิชาการนิทรรศน์ 55 นี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ภูเขาไฟนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับงานวิชาการนิทรรศน์ 55 ครับ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวิชาการนิทรรศน์อีกครั้งหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณทางด้านท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับที่ได้กรุณานะครับตอนนี้ภูเขาไฟของเราปะทุแล้วนะครับเตรียมวิ่งกันนะครับเด็กๆนะครับ ออกไปแล้วอย่างสวยงามนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
นะครับ
ของวงดุริยางค์บรรเลงเพลงศึกษานารีอีกครั้งค่ะ คือความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนเราทุกคนยืนตรงค่ะลูก
หมดรุ่นครับ
เป็นความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนเราค่ะปรบมือให้กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เด็กก็จะร้องให้ฟัง
ร้องเพลงดังๆค่ะ